ถาในกัณฑ์ที่ 3โดยคุณแม่เล็กอุ่นศรี แม่นแม่เล็กวะเนี่ยแม่นบ่แม่ใดเนี่ย อันนี้แม่ใดเนี่ย แม่หยังเนี่ย แม่เล็กวะน่ะ เห็นสุปีสุปีว่ามายามใดเนาะ อายุยืนสาธุ <laughs> อายุยืนหลายๆ อยู่ได้หลายปีมาย่ำใดให้เห็นย่ำนั่นเด้อแม่เด้อ วันนี้สิเทศ กันที่ 3ให้ฟัง สบายดี จ้า จะยุโดนด้วยกันจ้า <laughs> แม่เล็กได้จักปีแล้วอายุ80หยัง90ตุลานี่ สาธุอยู่อีกจัก12 ปีเด้อ ให้มันได้120คือนางวิสาขาคน <laughs> สาธุสาธุ ว่าท่านได้เทศสมัยออกมาแถมสมภาร1,000ดีใจ ถ้าไม่พระเฒ่าขน้องได้บัด <laughs> แหล่บ่ลงเป็นได้เห็นเงินพันกันเนาะ จะน้อยยังสิแหล่เดี๋ยวว่าให้ฟังวางนี่ก่อน ทานะตัวนี้แปลว่าให้ กันแปลว่าตอน ทานะกันก็แปลว่าตอนให้ ให้อะไรล่ะกันนี้ให้อย่างใหญ่เลย อย่างที่ไม่เคยให้ที่ไหนมาก่อน คือให้ช้าง700ม้า700โคอสุภะ700โคนม700ทาสหญิง700ทาสชาย700ยานพาหนะอีก700ทานอันนี้มีชื่อว่าสัตตสดกมหาทาน ซึ่งแปลว่าทานของอย่างใหญ่อย่างละ700ซึ่งไม่มีในชาดกอื่น มีอยู่ในมหาเวสสันดรชาดกนี้เท่านั้น ตะวันซ่อนน้ำพลนไม่ใหญ่เนาะนอกจากนั้นของอันเป็นสมบัติส่วนของพระองค์ก็ทรงนำมาทาน คงเหลือไว้ตั้งแต่ที่จะทรงนำไปใช้สอยระหว่างการเดินทางเท่านั้น แหล่จักน้อยกันบาดนี่มิแต่ว่าอะไรไม่ออกสิว่าเอาเปรียบวะ แหล่ก็ตามภาษาพระผู้เฒ่านี่แหละยังโยมเนาะ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะ โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะ วะโต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมยาวนานแล้ว บัดนี้ตั้งนะโมสามจบทวนฟังกระบวนเทศต่อ ขอเรียนเชิญทุกท่านในใจตั้งก็ต่อฟัง โสนันโตโยมจงตั้งคอยเฮียงสดับเสียง โยนิโส ติตองเหตุผลได้หาคน มักโตตายแล้วหวังพรมาหูคู่แม่น้ำใหญ่ขึ้นสู่ทานสักกาไล สู่สวรรค์สันเก่าความเศร้าแม่นบ่มี ว่าโลกาเทือนี้ฉันได้ลวงมายาม น้อแม่ใหญ่ เมื่อนี้บ่ต้องถามว่ามาหยัง คู่สุคนก็คงหัว แถวกทมนี้บ่มาดูบ่มาหาว ปีละข้าวนั้นอย่างเก่งถือกันเองโลดเด้ออย่าสงเกอและเขินคอยนี่ละแม่ใหญ่ที่เพิ่นเอิ้นว่าหลวงพี่โอหลวงพ่อพิมพา เป็นมหาแต่เป็นเณรที่ก็เป็นแต่ยังน้อยคนก็เยอ่อนคอยมหาพิมพ์สิงสา หรือมหาพิมพาไผก็โอนจังสี น้ำนี้ตั้งแต่ใด ถึงพระเจ้าแผ่นดินสิทรงตั้งแต่งไว้เป็นชั้นเอกพระครูหลวง มีพระราชทินนามว่าพระครูสุตตสารพิมลแต่บ่มีคนเอิญ หากบังเอิญได้ยินเว้าแต่พิมพาน้ำเก่า ย้อนว่าพวกผู้เฒ่าพาเว้าตั้งแต่ใด สิคือคำที่กล่าวไว้เฮาเอิ้นหมู่ดาราหนังนั่นละคุณโยมคนดังดังจังสมบัติเมธานีสรพงษ์ชาตรีจวบจนมรณะแล้วบ่เปลี่ยนไปเลยแล้วบักสมบัติเขากะว่าบักสรพงษ์เขากะเอิญฟังแล้วคิดอยากหัว สำหรับฉันแม้นสิเอิญมัวมัว ก็หากบ่ถือสา ธรรมดาธรรมดาแล้วแต่ไผถนัดอื่นขอเชิญตามใจเจ้าเอาจังใดก็บ่ว่า เด้อแม่ใหญ่สิมหาพิมพาหรือพระครูแล้วแต่เจ้า ถนัดเว้าบ่ว่าหยัง เมื่อนี้ไม่ข้าง คือสิแม่นพิมพาสามจังว่านั่นละแม่ใหญ่เชิญติดตามฟังธรรมเทศนาเสียงลอก พิมพาสองเสาไว้มัดฉิมไว้พ้นผ่านไปแล้วบัดนี้ไว้ชลาการพิมพาสามสืบไว้บ่ยอมให้พักเศร้า ตราบใดมีพวกเจ้านิมนต์อยู่บ่ผิดหวัง ยังกันดันจนถึงให้หอดพิมพาเก่า แม้นว่ากายสิแก่เฒ่าแต่ใจเอาบ่หยุดหย่อนแขวสิล้อนโรคสิหุ่มรุมต้อง ก็บ่ถอยเดี๋ยวนี้นั้นอันเบาหวานก็ยังทนอยู่บ่น้อย200กว่าก็ตามมันโรคความดันไขมันสูงคอเลสเตอรอล สูงก็ตามมันทอนสิชวนมันมาเทศซอยน้อแม่ใหญ่ ให้เสียงหวานน้อจังอ้อยให้สมแม่ ดังกะใจนั่นดอกนา สาธา บัดนี้นานเว้ากับโยมเพียงหน่อยถอยคำก่อนวางนี่ก่อนน้อคุณโยมตอนนี้ซอซอซอเป็นแหล่ตอนนิทานกล่าวถึงพระเวทานพร้อมราชมเหสี ทั้งชลีกันหาบัดนี้ อันลูกรุ่นสองแก้วเมื่อนี้สิหนีไก่นครแล้วไปอำลาพญาพ่อขึ้นสู่หอพระเจ้าแล้วก็เลยเข้ากราบถวาย ว่าเจ้าอย่ามีเคราะห์หายทนพอสนใจ ลูกสิไก่พอมีความโศกนั่งนครคอยตุม มัดเสฟมไฟน้ำอำลาพญาปูลูกนี่อยู่บ่ได้สิตามสอนมิงผัว ขอให้พาผู้ใดดอกตุ่มไผ่ในนคร พันปีในสงสารกยาเนื้อคำหอนสนใจขอหลานน้อยของนครแทนพอ มัดเสยอยกนิ้วได้อ่อนไหวกราบทูล ว่าผู้เอ้ยบุญหลานน้อยบอกคอยอยู่ของนครดอกนา ย่านมันเพพังสาบ่เถิกใจพระองค์ท่าน ย่านขับหลานหนีซ้ำบ่เหลียวนำพ่อไงภาษาหลานกับลูกไผ่เสี่ยวไว้เฮ็ดอีหยัง ตั้งแต่พระเวทเจ้าเป็นลูกเกิดกับออกพระคุณเอ๋ย พระก็ขับหนีเมือง พระก็ขับหนีเมืองบ่ห่วงน้องพ่อน้อย สอนใส่เจ้าน้ำตาพังยังบ่อยู่ โลกสะไพเว้าเสียดกูน้ำตาไหลยาวยาวสาวก่อนแต่ลา น้อยก็ลงจากหันไปลาแม่พุทธสันดี อันต่างคนต่างสิโศกีเศร้า เหงาพระไทย บัดพ้อยภาคยามสิจากโศกันกะสันเศร้า เก่าหมอง แนวสิไก่กันนี้โหลดเต็มที่ทั้งสองฝ่ายคนบ่ตายจังสิได้ห่างหน้าสุดเป็นบ้าปวงลำมัง โอนสันดีจนว่าเกิดคนิ่งลูกและหลานหลากจากสิเป็นแนวใดบัดภาคเวียงหวงแล้ว เขตน้ำดี คิดน้ำแก้วกันหาชาลีลาศาสตร์บ่มีมอนบ่พร้อมมา สินอนข้างอยู่วางดินเจ้าเคยกินของสมหวานข้าวตั้งแต่อยากยามจะพัดปากบานที่หาได้ดอกแต่ใส มี แต่ผลมากไม่ก่อยเผือกมันแสงไผ สิจัดแจงหานแต่งผ้าถวายไทย มาเหลือใจกูเด็กกำเว้นเมีย สังสิพาลูกอ่อนเว้นอย่างเดียวมาเล่นตอน สะอ่อนโอ องกระใจ นั่นดอกนา ต ตา คืนนั้นบรรทมไม่หลับตลอดคืน พระเวสสันดรนั้น หลังจากที่ พระองค์ ได้กราบทูลลาพระราชมารดาแล้วกลับสู่ปรางคปราสาท และตอนเช้ามาพระองค์ก็ทรงรถม้าพาพระนางมัทรีพร้อมชาลีและกัณหา เสด็จออกจากสีพีมหานครไป ครั้นพ้นประตูเวียงชัยไปไกลพอสมควรแล้วขึ้นสู่เนินเขาแห่งหนึ่งพระองค์ก็ทรงหยุดรถ ไว้หน่อยหนึ่งแล้วก็ค่อยหันแอกรถ ชี้พระหัตถ์คืนเมืองสีพีให้พระนางมัทรีชมปรางสีเป็นวาระสุดท้ายว่ามัทธิดูราน้องมัทรีเจ้าจงดูเถิดโน่นปราสาทของพระราชบิดาอันโน่นเป็นปราสาทของพระราชมารดาอันนั้นเป็นปราสาทของพี่ อันนี้ปราสาทของพระน้องนางน้องเอ๋ยบัดนี้เราหมดโอกาสวาสนา จะไม่ได้พักพาอาศัยอยู่แล้วขอพระน้องแก้วจงชมเป็นปัจฉิมทัศนาการเถิดครั้นพาพระนางมัทรีชมปรางสีอยู่ครู่หนึ่งพระองค์ก็ทรงหันแอกรถแล้วเสด็จดำเนินต่อไป ยังมีพราหมณ์กลุ่มหนึ่งมาขอเอาม้าที่เทียมรถพระองค์ก็ทรงปลดออกทำทานท้าวมัคควานได้แปลงเป็นละมั่งทองมารองรับแอกรถไว้ไม่ให้ตกดินขับไปไม่ไกลนักก็ยังมีพราหมณ์กลุ่มหนึ่งมาขอเอารถพระองค์ก็ทรงปลดออกทำทานท้าวมัคควานซึ่งแปลงเป็นระมังทองก็อันตรธานหายไปถึงตอนนี้ได้ทานหมดทั้งม้าทั้งรถคชสารทั้งวานทรง สี่พระองค์ไม่มีราชพาหนะใดๆแล้วจำจะต้องเสด็จดำเนินด้วยพระบาทเปล่า น่าสงสารกษัตราธิราชเจ้ายิ่งนักแล ถึงตอนนี้ก็เป็นอันจบลงซึ่งกันทานกันอันประดับประดาด้วยพระคาถา209พระคาถา ทานกันดังเนติตัง จากนี้ขึ้นสู่กันที่ 4 วรรณประเวศ เรียนเชิญ เจ้าของกันเทศ จุดเทียนบูชาพระคาถาในกันที่ 4 นี้ แม่สมจิตผิวทนพร้อมคณะเรียนเชิญ